ฮะ ฮะ นั่น ใครอะ
โถ่ย
ซิโนก นี่นายไปโดนอะไรมาเนี่ย
ดาริน นี่เธอ
เออ
ทำไมยังไม่นอนอีก
เออ เอาเป็นว่าช่างมันก่อนนะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวฉันรักษาให้อะ เฮ้ย นี่สินอก ฉัน ขอถามอะไรหน่อยสิ นี่นายไปทำอะไรมาเนี่ย
โดนฮันเตอร์ลอบโจมตีระหว่างลาดตระเวนนะ
โดนโจมตีเหรอ โห ฮันเตอร์คนไหนเนี่ย ฮันเตอร์คนนั้นคงจะเก่งมากๆเลยทีที่ทำนายเป็นสภาพแบบนี้ได้เนี่ย เก่งชะมัดเลยอะ อืมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนแบบนายจะอยู่ในสภาพแบบนี้ได้อะ เออ <laughs> แซวนะแซว
อย่าให้ฉันลองปลอมเป็นฮันเตอร์แล้วมากระทืบเธอดีไหมล่ะ
มามาไม่เอาอะไม่เอาเลยอันเนี้ยแค่นี้ก็แย่อยู่แล้วเถอะ โอเคครั้งสุดท้ายแล้วคิดว่าน่าจะเสร็จน่าจะหายนะ เมื่อกี้มัน อะไรอะ
อืม ฉันหายดีละ ขอบใจมากเลยดาริน งั้นฉันขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะเลอะเลือดไปหมดแล้วเนี่ย
เดเดี๋ยวก่อนสิเนาะ นาย รู้จักกับฮันเตอร์ที่ใส่หมวกทหารคนนั้นด้วยเหรอ ฉันแค่สงสัย
ไม่ถูกกันนิดหน่อยนะ เอาเป็นว่าฝันดีนะ